ครับ
นี่ก็คือหนุ่มนัทนะครับยูทูบเบอร์น้องใหม่รปภ.ประจำบ้าน เหตุการณ์ปกติหรือเปล่า
ฝากเนื้อฝากตัวเลยแม่พี่นัท
เหตุการณ์ปกติครับผม
กี่วันแล้วมาจำการเนี่ย
นัดฝากเนื้อฝากตัวเลยแม่
ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวกับช่างเดี่ยวเลยแม่
ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจด้วยนะครับ
อ๋อฝากหัวใจนี่ครับ หนุ่มหล่อหน้าตาดีนะครับ
ครับผมตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เท่าไหร่นะพี่ซันจำได้ไหม
ฮะ
ผมก็จำไม่ได้นะผมมา
มาวันที่25มาประมาณนี้แหละ
25ก่อนสิ้นเดือนครับ
ก่อนสิ้นเดือนเนาะ
25นี่แหละ
ประมาณ 25
10 วันแล้ววะ
10น่าจะ10ไปแล้วครับ
อ๋อก็ฝากน้องนัทนะครับ
ครับผม
ก็เป็นรปภ.
เมื่อคืนนี้ก็ตี 1มั้ง
ทำอะไร
<laughs> ทุกวัน ก็นั่งเดินเล่นแถวนี้แหละครับ
เล่นเล่น
ครับผมดู ลาดลาวไปนั่นแหละครับ
ดูสาวดิดูสาว
บางวันก็นอนดึกอยู่
แม่นบ่ว่าแม่นออกไปเบิ่งผู้สาวบ่
<laughs> อุ้ย
ดูสาวบ้านหวดบ่
สาวบ้านหมดเยอะอยู่นะ
แม่นบ่
ถ้าเขาไป ดังคา
นะครับ
อ๋อทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเคซี่กระนำ
เดี๋ยว
นี่ก็มายูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ท่านอดิศร
ครับ
นะครับ ตอนนี้ทำอะไรตอนนี้นะหลบฝนบ่
ตอนนี้หลบฝนนะครับ เพราะว่าฝนตกครับตอนนี้ช่างยังไม่เริ่มงานนะครับรอช่างทำงาน
ผมยังช่างกำลัง ทำโครงอยู่
อ๋อทำโครงอยู่นะครับ
ครับออกฝนไม่ได้ครับ
เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดนะครับ
แล้วเราก็มาดูนะครับว่า ห้องครัวนะครับ ที่เสร็จแล้วจะสวยงามหรือไม่นะครับ นี่คือโต๊ะอาหารนะครับเนี่ย มาดู ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ มีช่องเก็บ อันนี้ก็ลูกสาวแม่บ้านนะครับ มีนามว่าบึ่งสี นี่ นะป้อคือนักมวยนะเนาะ <laughs> คือนักมวยไทยไฟนี่วันนี้ นะครับ ก็มาน้องก็มากับแม่นะครับ ช่วยแม่ทำงาน นี่เพิ่งย้ายเข้ามานะครับในตู้เก็บถ้วยจาน พวกอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องครัวนะครับ แล้วก็มันจะมีตู้ช่องบนไว้เก็บ อุปกรณ์เครื่องครัวนะครับ นี่คือตัวดูดอากาศนะครับ จะดูดควัน ออกไปยัง ด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์เป็นเตาแก๊สนะครับไว้ใช้ทำกับข้าวนะครับ มีปลั๊กไว้สำหรับเสียบพวก เครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ด้านนั้นนะครับ พวก กาต้มน้ำร้อนพวกนี้ครับ
แต่ว่าจะเป็นหนังสือหรืออะไรเนี่ย
นี่ก็ จะเป็นปลั๊ก
ในช่วงบ่าย
ไฟอีกมุมหนึ่งนะครับ
ฝนหยุดแล้วนะครับ
จะห่างจากตัวซิงค์น้ำก็ประมาณ1.20 เมตร
เริ่มงานแล้วนะครับ
นะครับ นี่ก็เป็นซิงค์น้ำนะครับ
จับฉลากน้ำกัน
จะมีท่อน้ำทิ้งนะครับ ออกไปยังด้านนอก
ไปที่ไปไหน
ไปยังด้านนอกนะครับ ตอนนี้แม่บ้านก็กำลัง อนอัวเกี่ยวกับการขนอุปกรณ์ห้องครัวเข้ามานะครับ นี่เราจะมาดูด้านในของ ห้องเก็บของนะครับ นี่ครับ ปูกระเบื้องอย่างสวยงามนะครับ โดยทีมงานช่างสายจวดนะครับ พอเสร็จแล้วก็สวยงามนะครับตอนที่แรกมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะ ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับพอเสร็จปุ๊บโอ้โหสุดยอด เคาน์เตอร์ จะเป็นแบบรูปแบบสมัยใหม่ ดูนะครับ กระเบื้องก็จะเป็น ลายจากแนว ลายเดียวกันนะครับ นี่ครับ ความสวยงามภายในนะครับ กำลัง นำอุปกรณ์เครื่องครัวเข้ามาข้างในนะครับทยอยเข้ามา จัดเก็บ เพื่อเข้ามาทำอาหารได้ข้างในนะครับ ในส่วนบางอย่างก็ต้องมาทำข้างในส่วนบางอย่างก็ต้อง ทำข้างนอกนะครับ สำหรับไฟก็มี4ดวง เพื่อ ส่องแสงสว่างนะครับเวลาใช้งาน
พูดลาวๆเหมือนนักนี่แหละ บางคน
แต่บางอำเภอพูดไทยพูดอีสานไม่ได้พูดไทยอย่างเดียวพูดไทย
ครับ
แต่บางหมู่บ้านนะ ผมดูว่าเป็น
นี่คนตรงนี่คนตรงเขาอยู่เขมร เขาไม่ได้เขาพูดไทยเลยนะเขาพูดภาษาเหมือนเราก็เป็น
ใช่ใช่ครับ พูดไทยเลย บางอำเภอ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ
ครับ นี่ก็เป็นอีกอัปเดต ห้องครัวนะครับห้องครัว ใหม่เพิ่งเสร็จ เมื่อเร็วๆไม่กี่วันนี้เองนะครับ สวยงามมากครับ ก็จะย้ายจากด้านในเข้ามา
เขาก็กินอยู่มั้ง
ข้างนอกนี้ก็จะเป็นห้องครัวอีกห้องหนึ่งอีกอารมณ์หนึ่งนะครับโอ้ตกใจเบิด
อันนี้อารมณ์ชิวๆครับ
มาโอ้อันนี้แห้งตกใจนี่ครับนี่อารมณ์ห้องครัวนี่ครับ
อันนี้อารมณ์ชิวๆนั่งตากอากาศเมื่อคืนไฟดับ
ไปดับนะ
ครับ
กี่ทุ่ม
นั่งใต้ตะเกียงกินข้าวกับพี่หนูนา ยัง โอ้คิดถึงสมัยโบราณเลยสมัยยังมีไฟฟ้านะครับ
สมัยยังน้อยเนาะ
ครับ
ได้จ้ะ
ตัวนี้สีย้ายเขาหมดเลยบอกครับ
อืมนั่งบนตั้งย้ายก่อนตรงนั้นก่อน
โอ้ตรงนั้นมันก็น่าจะทำแบบผัดๆทอดๆเนาะพอมีเครื่องมีฮูดแต่ตรงนี้ต้องแกงหรือต้มพวกนี้
ขึ้นนี่เด้
เวลาควันหลายๆนะ
ใช่
ยัง
ต้มแบบต้มเนื้อเครื่องในคือมันต้อง ใช้เวลานะครับ
เก็บเอาตู้นะเข้าไป
ลูกพี่ก็โวยวายเหลือเกินนะลูกพี่นะ อยู่ในอาการสงบไม่ได้นะลูกพี่นะ
เห็นไหม เอาไหมมันกินได้ไหม
ตัวนี้ก็
กินได้
กินได้
แม่บ้านนี่ไม่ค่อยกินข้าวนะครับแต่กินไม่หยุด
ไม่กินข้าว
เลยผอ มหนักนะครับดูแม่เขาครับ ดูวัวให้ดู เขาเอิ้นมาไหนก็เฮ้ยสุภาษิตนะเฮ้ย เยอะ
โอ้ย เอา
เดี๋ยวลองก่อนนะครับพี่
เอาในนน
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนั้นส้มแห้งขึ้น
หนองบัวลำพูส่งแรงนะ บ้านพ่อเขาขายโอ้โหถูกงานเลยถูกงานเลย